Mommy,
ฮะ
I had the sandy.
Oh, why, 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 why? I'm scared.
I hate the
Yeah.
church, okay?
มันไปทุกต้นเลยหรือเปล่าเนี่ย มาจากไหนเนี่ย
Yeah!
มาจากไหนกัน อพยพมาจากไหนกัน
Mommy,
ฮะ
Mommy, yeah, hate.
อพยพมาจากไหนกัน แล้วมาหาคนที่กลัวด้วยนะ
Mommy,
Yes.
yeah, hate.
โอเค อพยพมาจากไหนกัน
You can me the mommy?
ฮะ แมนเพิ่งจะเห็นปีนี้ปีแรกที่ตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า
Yeah!
ตายแล้ว เห็นแต่สวนคนอื่นเขามี ไม่คิดว่าสวนตัวเองจะมี ยังคิดว่า
Mommy.
เออดีใจสวนตัวเองไม่มี เพราะตัวเองไม่ชอบ Yes, honey.
I hate it.
Oh,
Mommy,
that Melina.
I hate it.
Melina, you see this? Melina, come here. I show you. You see this here?
Okay. Who's that?
Over there. There, over there. Huh. You see?
Go.
อ่าฮะ โอ้ยย้านพ่อแม่พี่น้องข่อยนี่ย้านแบบขนลุกเลยข่อยเห็นเนี่ย ขนข่อยลุกเลยข่อยย้านแล้วข่อยก็มาเดินวนอยู่นี่นะ
I hate this thing.
โอ้ยดีมันบ่กระดึบใส่มือข่อยข่อยก็สิร้องกรี๊ดทิ้งโทรศัพท์ซั้นแหล้ว
Mommy, I hate this thing.
โทรศัพท์ข่อยสิแตกคามือซั้นแหล้ว
Mommy,
ดีบ่มุดหัวลงไปมันโดดใส่หัวข่อยหรืออยู่เทิงหัวข่อยแล้วบุ
Mommy,
<laughs> คิดหลายอีกแล้วเดะบัดนี้
Mommy,
โอ๊ย
Mommy, Mommy,
Yes.
I hate this thing.
อือฮึโอ๊ยตาย
Mommy, I cannot see.
ข่อยย้านเด้อบ่แม่นหยังดอกแล้วข่อยสิบ่กล้าเข้าสวนข่อย
Give me back. I cannot see, Mommy.
No, no, I leave it here. ข่อยสิบ่กล้าเข้าสวนข่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องข่อยย้าน
Where? I can't see.
คันรอพ่อเมลินาเดี๋ยวมันสิไปหม้องอื่นไปกินหม่องอื่นเด้บาดนี้
To go down.
โอ้ข่อยละย้าน ย้านหลายพ่อแม่พี่น้อง ทั้งชีวิตจิตใจแบบมันยังจำฝังอยู่ในหัวสมองข่อยน่ะแหมเพราะว่าอ้ายอะเพิ่นมักแกล้งมักแกล้งข่อยเอาหนอนตัวนี้ล่ะหนอนแบบนี้แหละมาใส่กระเป๋าโรงเรียนข่อย
Who's that? Who's that? Mommy?
Yeah.
Who's that?
บ่รอพ่อแม่ลินาหรอกไปไกลก่อนข่อยสิเอามันออกเดี๋ยวมันสิไปหม้องอื่น
Mommy?
พอมันไปหม้องอื่นแล้วมันก็สิ
Mommy?
ลามเด้อบัดนี้
Mommy? Mommy? Mommy?
เดี๋ยวข่อยไปเปิดกินบักเขือใบบักเขืออีก
Mommy? Mommy? I cannot see.
Here,
Ah,
here,
no, thank you.
here.
<laughs>
Here you say.
No, thank you.
Thank you นะ <laughs> You thank you นะ
Who's that?
Warm.
What?
อือฮึ You thank you เลยนะ
Yeah, I hate the worm.
อ่าฮะ เดี๋ยวสิเอาใส่ถุงเด้อค่ะ เราไม่ถืกกัน <laughs> เราไม่ถืกกันซันเด
Hey, so what you mommy?
เราไม่ถืกกันโอเค เกิดชาติหน้าฉันใดก็ไม่ต้องมาพ้อกันเด้อ
Okay. One, I can't do that, mommy.
เพราะเราไม่ถือกัน
Mommy?
หืม
One, I can't do that, mommy.
ฮะ
I can't.
Put it back and throw away.
No, thank you, I'm scared.
เราไม่ถืกกัน ไปหม่องอื่นแหน่บ่น้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ ยข่อยแฮ่งชอบไปแหวกเบิ่งผักข่อย
I don't like it. I'm
ความงามของผักข่อย
scared. Please help me get it do.
ย้านเด้อบัดนี้ มาจากเด้อมาจากทางใดก็ไปทางนั้นเด้อย้านเด้อมันย่างกี่โตนะไม่มากี่โตโอ้ยข่อยละย้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แรกสิรอพ่อเมลินาย้านไปหม่องอื่นย้านพ่อเมลินากลับมาหาบ่เจอข่อยนี่มักอยู่เดะข่อยเห็นผักงามๆข่อยนี่ข้อยก็ชอบไปแหวกหม้องนั้นหม้องนี้เดะพ่อแม่พี่น้อง
You scare me.
I'm not. ข่อยย้าน
Where my son?
Be okay.
Mommy, you okay?
อือฮึ
Why you get to my son?
You ก็มาขี่คอไอนี่นะ ฮะ มันไม่มัน